สวัสดีค่ะ พบกับช่อง baibua ใบเตยแฟมิลี่ค่ะ วันนี้มาดูเด็กน้อยกินใบไผ่ค่ะ วันนี้พักอยู่ริมห้วยค่ะ อยู่ติด ไอเขาเกี่ยวข้าวใหม่เนาะค่ะเนาะ มากินต้นไผ่กันค่ะ baibua baibua จ้า ไปอยู่ในป่าไผ่แล้ว ได้ยินแต่เสียง baibua หายไปไหนแล้ว จ๊ะเอ๋หนูอยู่นี่ เฮ้ ดูค่ะแม่แม่ มีความสุขเลย กินไผ่แล้วค่ะ ออกจากบ้านคุณยายๆก็ให้กล้วยหนู ตอนพักหนูก็ได้กินใบไผ่ โอ้ อันนี้เรียกอะไรบอกแม่แม่สิ ต้นศรีนรงค์ค่ะ อันนี้baibua ก็กินเป็นนะ อุ้ยเอากัด มีฟันหรือยัง ฟันคมไหมอุ้ยไหน ฟันคมไหม โอ้ กินใบกระถินนรงค์ก็เป็นค่ะ แช่บอ ค่อยๆกินลูก เอาbaibua หาย ถ้าเงียบๆหน่อยเดี๋ยวก็นอนแล้วค่ะ นอนกลางวัน อยู่ใต้ร่มไผ่เย็นสบายเลย ช้างป่า ช้างป่ากินใบไผ่จ้า กวักกวักหน่อยแล้ว กวัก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  สวัสดีค่ะ โอ้ หนูจะคุยกับแม่แม่เหรอลูก สวัสดีค่ะแม่แม่ วันนี้baibua ได้กินใบไผ่ด้วย ไปดูซิมีหน่อไม้หรือเปล่าbaibua เห็นหน่อไม้ไหมมีไหม มีหน่อไม้ไหมหาให้แม่ด้วย เด็กน้อยเป็นสาวแล้ว 2 ปี 7 เดือน สังเกตดีๆ คือโตโตมากค่ะแม่ๆ เด็กน้อยตัวโตขึ้นเยอะเลย ออกมาลูก มันแคบ ออกมานี่แล้ว ดู ดู ดันเข้าไป ดู ดู ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเด็กน้อยนี่ มาแล้ว มาแล้ว นั่น เห็นอะไรลูก เขายังไม่ได้เกี่ยวข้าวเลยตรงนี้ เอากินต้นกระถินด้วย วนมาที่เดิมลูก วนมาที่เดิม ออกมาที่เดิมลูก ออกมาที่เดิมแล้ว วนออกมา เออ มันออกมา มา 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 ออกมานี่ เออ มา มา เออ เดินมา เดินมา เดินมาลูก เอาถู ถู ถู เอาถู เอาถู สวัสดีค่ะ สวัสดี ปากกัดเลยครับ ฟันหนูคมแล้ว ฟันหนูเต็มปาก ฟันหนูคมแล้ว บอกแม่ๆ ลูก หนูเคี้ยวอาหารได้เยี่ยมมากเลย กลืนอย่างเดียวค่ะ ไม่มีคายเลย บรรยากาศยามพักเที่ยงของ baibua ค่ะ baibua ขออนุญาตนอนกลางวันก่อนนะคะ บอกแม่ๆ บ๊ายบาย baibua จ๋า ดูตาหวานแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะสวยๆ ก่อน เร็ว จ้าสวยๆ จ้าเร็ว ไปไหน <laughs> จ้า เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย